ZEISS Dura Vision Platinum Photo Fusion จุดเด่นของเขาเนี่ยครับ คือเลนส์ใส มีการเคลือบ multi-coat ถึง 9 ชั้น ใช้เทคโนโลยีพิเศษที่มีชื่อว่า Ion Bombardment ซึ่งเป็นหลักการคล้ายๆการโปรยประจุระเบิดลงไป บนผิว multi-coat ทำให้ทั้ง 9 ชั้นติดกันหนาแน่น ผมมองว่ายังไม่มีค่ายไหนที่ทำ coating ได้เทียบเท่า ZEISS ได้เลยนะครับ เป็นผิว coat ที่สะท้อนสีฟ้าอ่อนทำให้รู้สึกว่าเลนส์ใส ทำให้แสงสะท้อนรบกวนน้อยลง Dura Vision Platinum คือสวยใส แข็งแรงทนทานนะครับ คุณสมบัติป้องกันรังสี UV จากแสงแดด ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยครับ ลดและชะลอการเกิดต้อ ต้อเนื้อ ต้อลม ต้อกระจก ไม่ให้มาเร็วเกินไปนะครับ คุณสมบัติต่อมา ป้องกันแสงสีน้ำเงิน ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ย ลดอาการแสบตา ปวดกระบอกตา เมื่อมองหน้าจอ วงจรการหลับตื่นก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับ คุณสมบัติเคลือบ multi-coat ตัดแสงสะท้อน ผิวเลนส์ลื่นเช็ดง่าย ลดการเกิดรอย ลดการติดฝุ่น คุณประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยครับ การมองเห็นใกล้เคียงตาเปล่า มองกลางคืนปลอดภัย ไม่ต้องเช็ดเลนส์บ่อย ยืดอายุการใช้งานของเลนส์ให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณสมบัติต่อมา เลนส์แบบ aspheric โค้งแบน ลานสายตากว้าง คุณประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยครับ เหมาะกับคนที่เคลื่อนไหวเยอะ หรือคนที่ทำงานคอมครับ ไม่ต้องใช้การหันหรือก้มศีรษะในการมอง สามารถเหลือบตามองข้างล่างเลนส์ก็ยังคมชัดนะครับ ZEISS Photo Fusion เป็นชื่อทางการค้าของ ZEISS นะครับสำหรับเลนส์เปลี่ยนสีหลักการทำของ ZEISS ครับ จะทำที่ผิวเลนส์ดังนั้นไม่ว่าจะสายตาสั้นเยอะริมเลนส์จะหนามากเท่าไหร่เนี่ยก็ยังคงเข้มเท่ากันทั้งชิ้นเลนส์นะครับ เปลี่ยนสีเข้มไวคืนใสไวในที่ร่ม Photo Fusion เนี่ยพิเศษคือป้องกัน Blue Protect เรียบร้อยนะครับ บางทีลูกค้าอาจจะถามว่าถ้าเราซื้อเลนส์เปลี่ยนสีจะสามารถกัน blue เลยได้ไหม หรือต้องเพิ่มคุณสมบัติตัว blue เข้าไป ไม่จำเป็นนะครับ เขาจะกัน blue มาให้อยู่แล้วนะครับ ในตัวเลนส์เปลี่ยนสี Photo Fusion ยังมีข้อมูลการการันตีจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆของโลก อีกมากมายเกี่ยวกับ ZEISS เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ไม่เจอกันเหรอ ชัดขึ้นเยอะเลยค่ะพี่
นี่พี่สันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะ
ชัดขึ้นเยอะเลย
เพราะว่า